พุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธเปิดชอคดีให้ลูกริ่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงซวยศัตรูมหมดมวยสิ้นมรณาเปิดโลกเปิดจิตครอบจากกวานอำนาจลังภัยสันผู้คนเมตตาเดินดงแดนใกล้อองศาสดาจงช่วยคำจุน